ประชินหน้า ของการทะเลาะกันระดับประเทศ นี่ ที่ กูถูก ก็ถูกหน้าล้มหน้าเอ้ยอ่านเริ่มต้นเลยอ่านเริ่มต้น สู้ไม่ได้อะเด แล้วก็ห้าห้าห้าบวก สู้ไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจเราหรอกเพื่อน
แล้วก็อะไรเนี่ย ใช้กูเป็น ที่นี่จะลงได้ปะวะแหวะแล้วก็อะไร ไม่อยากมี แบบนี้ แล้วก็อะไรนะ อะไรพวกเซ
ที่ฉันตามนายมา
เซนเซอร์ไว้ก่อน โอ้ย เหลืออีกคลิป ยิ่งกว่า คนอื่นเขาอีกอะไรวะ แล้วผมก็พูดคุยอะไรกัน หน้ากู เอ้ย หน้า ไม่ได้นะ ไม่ได้ด้าน หน้า กลม ก็ถูกแล้วก็อะไร ไข่วงรีแล้วก็อะไร เออ เป็นคน ลูกมะพร้าวหรือเปล่า แล้วก็ เป็นคนเหรอ มันด่าอะไรกันวะ เออคิดว่าเป็นคน รวมด้วยได้ไหม รวมด้วยได้เปล่า ไม่มีแล้วทำแล้วก็ เป็นคน บ้า
ปล่อยน้องเขารอดไปเหรอ
เดี๋ยวมานะ
เองไม่รอดฉันเหรอวันนี้ เดี๋ยวเราจะเอา
มานี่ เอาเอาเอาเงินมา
และเราเนี่ยก็จะ
ถึงแม้จะสู้ไม่ได้
ตัวเบคอนเมื่อกี้เลย
แต่อย่างน้อยก็
ได้เห็นละกัน
ช่วยไว้ช่วยฉัน
งงแล้วทีนี้ ไอตัวปลอมเมื่อกี้เนี่ย
อืม โอเค ให้หนให้ให้คนหัวมังกรเลย ใช้กู ใช้ เป็นแลมบ้า สิบหก เอ็ม คืออะไร
ดู จับตาตั้งแต่เดินมาแน่
เนี่ย เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม เฮ้ย มอง
หาอันแบบ
หาไม่เห็น
เยอะๆหน่อย อันนี้ไม่ให้ สิบเอ็ดล้าน อ่ะ อันนี้แล้วกัน โอเค สิบเอ็ดล้าน นี่ หยุดอ้าว มันออกไปแล้ว เอ็ดดิ้ง